ยังพอใจในการตายอยู่บ่ พอใจในการแก่ พอใจในการเฒ่าการแก่การเจ็บการป่วยการตายอยู่บ่ หูโค ขนโคเขาโคเนาะ เขาโคมีอยู่สองเขา หูโคก็มีอยู่สองหูตาก็มีอยู่สองตา ปากก็มีปากเดียว ขาก็มีอยู่สี่ขาหางก็มีอยู่หางเดียว ส่วนขนน่ะหลายแท้ๆสวดอยู่บ่เว้าแน่นี่ <laughs> ถามไม่ออกซะก่อนหรอกเนาะ สวดอยู่เนาะ เออใครอยู่คันสวด เขาโคมีอยู่เพียงสองเขา ขนโคจักเท่าใดล้าน คนที่ใส่ใจในการภาวนานะเจริญวิปัสสนาภาวนานะ คือกันกับเขาโค คนบ่ค่อยเอาใจใส่ในการเจริญวิปัสสนาภาวนา คือกันกับขนของโค โบราณเพิ่นจังว่าคนเฮานี่ตายบ่หลาบ ตายบ่จือ เจ็บแล้วไม่จำ ตายบ่หลาบ ตายบ่จือ เจ็บแล้วไม่จำ สุดแต่เพิ่นบ่อยากเฒ่าบ่อยากแก่เนาะ เห็นผมงอกก็โอ้ยบ่พอบ่พอใจ ไปหายามาย้อมอยากให้หนุ่ม เบิดทุกส่วนแห่งร่างกายบ่อยากให้มันเฒ่าบ่อยากให้มันแก่บ่อยากให้มันเหี่ยว บ่อยากให้มันหย่อนยานบ่อยากให้มันห้อยตรงเตง อยากให้มันเต็งตึง ความปรารถนา และนอกจากนั้นความปรารถนาคือบ่อยากมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ขอให้ข้าพเจ้าอยู่ดีมีแห้ง ขอให้ข้าพเจ้าอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีสบาย ตั้งความปรารถนาไว้ ตั้งจิตตั้งใจไว้มัน แต่ว่าหากบ่บ่เข็ดบ่หลาบ เจ็บแล้วก็บ่จำ บ่ค่อยจือว่าซั่นเถาะ เห็นพอตายแทนที่สิเกิดสังเวชเสย มาอาชนัยเนี่ย พระพุทธเจ้าเปรียบไว้คือคน อาชนัย คนอาชนัยก็ ก็มี มาอาชนัยก็มีเปรียบเทียบใส่กัน บางคนเห็นผู้อื่นตายนี่เสยอยู่ เห็นผู้อื่นเจ็บผู้อื่นป่วยเห็นผู้อื่นตายเสยอยู่ ผู้อื่นน่ะหมายถึงคนบ่แม่นญาติ เฉย คันญาติเจ้าของไก่เข้ามาจัง เป็นทุกข์แน่ พ่อแม่ก็เป็นทุกข์หลายเพิ่มลูกเต้าก็เป็นทุกข์เพิ่ม มาเจ้าของป่วยนี่ จังเป็นทุกข์คัก ก็ยังไข้อยู่ที่พระพุทธเจ้าตรัสมายังจัดอยู่ในประเภทอาชาไนยอยู่ แต่ว่าบางคนเนี่ย เห็นผู้อื่น เจ็บป่วยตาย ก็เซย เห็นญาติเจ้าของเจ็บป่วยก็เซย ญาติใกล้ๆเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานก็เซย บัดฮอดเจ้าของก็เซยอีก คนประเภทนี้ บ่มีโอกาส จะเข้าถึงธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ง่ายๆเป็นอย่างว่าจิตใจบ่เกิดธรรมสังเวช จะเรียกว่าตายบ่หลาบตายบ่จือ บ่เข็ดบ่หลาบจักเทื่อ จังว่า คนเฮาเนี่ยดิ้นรนกระเสือกกระสน อยากสิได้แต่ความสุข บ่ได้คำนึง ถึงหลักความเป็นจริงว่า เบิดตนเบิดโตของเฮานี่คือก้อนทุกข์ บ่ได้คิดไปจังซั่นซะ ก็เลยคิดว่าแต่มันสิมีความสุข ก็เลยเสาะแสวงหาความจริงพลผู้ใดมีความสุขแล้วเพิ่นบ่ได้เสาะแสวงหายาก เพราะว่ามันอยู่ในจิตในใจ สิ่งที่ให้เกิดความสุข ที่แท้จริง ก็คือการดับเหตุอันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์จังสิถูก แต่ว่าคนเฮาเพิ่นบ่ค่อยคิดจังซั่นบางคน บ่ดับเหตุแห่งความทุกข์ หาแต่แนวมาให้เกิดความสุข เสาะแสวงหาตั้งแต่ตื่นขึ้นจนนอนหลับมื้อใดก็เฮ็ดจังซั่น คู่มื้อคู่มื้อ ก็ยังบ่พออยู่บางคน หาเงินหาทองหาทรัพย์สินเงินทองหาข้าวของ หารถหาเรือหาเฮือนหาซ่านหาบ้านหาซอง หาลูกหาผัวหาเมีย สารพัดหาว่าซั่นเถาะ ในเมื่อหาแล้วมัน ก็คิดว่าสิมีความสุขผู้ใดก็ดี อย่างไปหาเงินจะเสียคิดว่าอู้กันถ้ามีเงินจักหมื่น ก็คือสิไข่น้อ แสดงว่ามันทุกข์เต็มอัตตา ถ้ามีเงินจักแสนสิไข่น้อ มีเงินจักล้านสิไข่น้อ แต่ก็สรุปแล้วก็ บ่พอความสุขจักเถื่อ เพราะว่าได้มาแล้วมันเสียไปได้มาแล้วมันก็ต้องเสียใส่ไปเสียไป เลยบ่พอหมื่นบ่พอแสนบ่พอล้าน ที่นี่นอกจากนั้นมัน ไปเสาะแสวงหา รถไปเสาะแสวงหาแนวอื่น ก็คิดว่าสิมีความสุข คันมีรถสิไข่แม้สะดวกสบาย ในเมื่อเอารถมาแล้วก็เอาอีกแล้วมัน จะต้องรักสมรักษามัน จะต้องให้น้ำมันมันจะต้องเสียค่าหันค่านี้ เอาไว้บ่อนใดก็ย่านแต่เขาลักมัน ก็บ่แม่นความสุขอีหลีมัน เวลามันชำรุดทรุดโทรมก็ต้องเสียเงินเสียทอง หนักๆเข้าเกิดอุบัติเหตุก็ยิ่งหลาย พังพินาศไปตามๆกันชีวิตก็อาจจะจบลง เป็นเรื่องเป็นเล่าขึ้นโลงขึ้นศาลเสียเงินเสียทอง คำว่ามันสิมีสุขมันหามาแล้วมัน ไปหาผัวมาอยากได้ผัวคือสิไข่แน่มีผู้ คุยนำ เวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็มีผู้เบิ่งผู้แย่งเวลาย่านผี ก็มีหมู่มีสหาย มีมิตรเวลาไปหันมานี่ก็มีผู้เพิ่งพาอาศัย หาเงินหาทองให้ใส่ให้จ่าย ให้ความอบอุ่นคิดมาได้สามีคือผัวมาแล้วก็เอาแหละบัดนี้บางเทื่อก็ถึกใจแน่บางเทื่อก็บ่ถึกใจแน่ได้ใจแน่บ่ได้ใจแน่จมกันบัดนี้หนักๆเข้าผัวไปเล่นเมียน้อยเล่นสาวก็ยิ่งทุกข์หนักเพิ่มขึ้นอีกผัวไปดนมาบ่มาก็เป็นห่วงไปหันไปนี่บ่ได้มาฮอดเฮือนก็เป็นห่วง จักห่วงหน้าจักห่วงหลังบัดนี้ ได้ผัวแล้วก็บ่มีความสงบสุขมาแม่นสิมีความสุขว่าซั่น ก็บ่มีอีกเจ้าน้อยผัวเจ็บป่วย เจ้าน้อยผัวก็เฒ่าก็แก่ ผัวเจ็บผัวป่วยผัวล้มผัวตาย เอาแล้วบัดนี้ กลายเป็นแม่ห่างกลายเป็นแม่หม้ายไป บ่แม่นสิมีความสุขอีหลีก็บ่แม่นก็บ่มี บางคนก็เสาะแสวงหาเมีย เฮ้มีเมียคือสิมีความสุขแล้ว มีผู้หนึ่งเขาเป่าไฟให้อยู่ให้กิน มีผู้หุงหาอาหารให้อยู่ให้กินมีผู้ปัดกวาดเฮือนซ่าน มีผู้ซักผ้าซักแพรให้ คิด คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาก็คิดอยากได้บาดนี้ คือสิสำบายขึ้นคือสิมีความสุขหาบาดนี้ ในเมื่อได้เมียมาแล้วก็ ถืกใจแน่บ่ถืกใจแน่บาดนี้ หลังเถื่อว่าได้เมียมาเป็นวัฒกะภรรยา โอ้ โจระภรรยาโอ้ เป็นอายะภรรยาอีกแทนที่สิมีความสุขเลยตรงกันข้ามก็มี ได้เมียมาแล้วมันได้นอนซื่อๆนอนตื่นสวยก็บ่ได้บัดนี้ เมียอยู่เฮือนผัวไปหาหนูบัดนี้ ไปหายิ่งหนูยิ่งปูยิ่งปลาไปหาปูหาปลาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต <laughs> บ่ได้รับบ่ได้ยืนบ่ได้ขึ้นบ่ได้นั่งว่าซั่นเถาะกลางค่ำกลางคืนกลางเว้นกลางเอียงก็ดี เหือย่อยหน้าย่อยตาเฮ็ดงานหน้าดำกำเครียด กลับมาฮอดแล้วบางเทื่อเมียอารมณ์บ่ดี ไปตายสิได้มา ขนาดมาตายแท้ ว่าแม่นสิมีความสุข เมื่อยพอล้มพอตายมาหอแทนที่สิได้ยินคำหวานๆก็บ่ได้ยิน เพิ่มทุกข์อีก บ่มีทางออกไปลอยกินเหล้ามัน แก่กลุ่มก่อน กินเหล้าเมายา นักมาเข่ามันเมียเจ็บเมียป่วยเมีย บ่อยู่ดีสำบาย ตั้งแต่หาเงินหาทองบ่พอใส่บ่พอใจ จักลูกขอไปลงหลำลงเรียนจักคา สมุดดินสอคาเสือผาอาแพร่ จักไม่คารถคาเรือจะไม่คาโทรทัศน์ พัดลมตู้เย็น เนี่ยเมื่อแรงมันเมื่อนอนกายหน้าผาก เฮ็ดจังไดน้อกูแม่ ว่าแม่นสิมีความสุข ก็บ่มีอีกแล้วบัดนี้ บ่อยู่ดีสำบายเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วมันสำคัญหลาย นอกจากเขา บ่มีหม่องเพิงเพิงธกสจักหน่อยบ่ ไปยืมหนี้ยืมสินมามันเป็นหนี้เป็นสินดอกออกมาพะลุงพลัง สารพัดแต่มันสิเป็นมัน เพราะว่ามันสิมีความสุขก็บ่มี บางทีบางครั้งบางครั้ง บวชซะบ่ บวชคือสิ ได้ประพฤติปฏิบัติคือสิ หายกลุ่มอกกลุ่มใจ คือสิได้รับแสงแห่งธรรมะให้เกิดความสงบร่มเย็น แต่ว่าก็โอ้คันสิบวชก็เป็นห่วงหน้าห่วงหลังลูกก็บ่ได้ใหญ่ เขาสิว่าเขาเห็นแก่ตัวอดทนต่อไป เป็นแนวหัน ได้เมียแล้วได้ผัวแล้วเพิ่นอยากได้ลูก คันมีลูกเขาสิไข่แม่พอได้หยอกพอได้อุ้มพอได้เจีย ใหญ่ขึ้นมาพอสิได้เพิ่งพาอาศัยเพิ่นบ่ว่าอีกแล้ว หาความสุขในเมื่อได้ลูกมีลูกออกมาแล้วมันเอาแล้วมัน ผัวหาเงินบ่ค่อยได้เมียสิออกลูกเฮ็ดจั่งใด บ่มีหม่องเพิ่งธกสแน่ธนาคารแน่ บ่มีแท้อีหลีก็ ไปหาพ่อหาแม่ขอพ่อขอแม่ยืมพ่อยืมแม่ เมียออกลูก ลูกออกมาแล้วมันเหรอมีปากมานำแหมกินก็เป็นใส่ก็เก่งมัน พ่อแม่ละหน้าดำกำเกียดหาเงินหาทองขูดหัวเล่าเกาหัวหญ้า โอ้เพื่อสิลูกสิได้อยู่ได้กินเพื่อลูกสิได้ใส่ นักนักเข่ามันในเมื่อเรียกลูกได้ลูกมาสมความปรารถนาแล้วก็มันสิมีความสุข จะต้องเป็นภาระเพิ่มนอกจากภาระเพิ่มแล้วลูกบางคนก็ดี ดีเฮ็ดให้พ่อแม่ชื่นอกชื่นใจ อันลูกแก้วหัวแหวนแสนดีนักพ่อแม่รักปลื้มใจยิ่งนักหนามิเสแรงที่อุตส่าห์เลี้ยงลูกมาลูกแก้วตาเชื่อพ่อแม่ทำแต่ดี ไข้แน่ แต่ว่าการมีเป็นห่วงเป็นทุกข์คือเก่า ย่านจังสันย่านจังเส แต่ลูกบางคนบัดนี้บ่จักพ่อบ่จักแม่บัดนี้ เป็นเฒ่าคำผานนางคำผาน โอ้อีกละบัดนี้ ลูกทรพีดีแต่ทำความชั่ว เพราะว่าตัวใจต่ำทรามสะทุน บอกง่ายๆว่าเกิดมาแล้วบ่เห็น คุณของพ่อของแม่ จะเฮ็ดให้พ่อแม่ช้ำอกช้ำใจน้อยเนื้อต่ำใจ นักนักเขาเสียหอดประสาท คิดนำลูกนำเต้ามากเกินไป นี่เป็นแนวนั้น บัดนี้ก็มาโอดควยนำหลังแหละโอ้จังสั่นโอ้จังสี่เป็นทุกข์ เวลาลูกเจ็บลูกป่วยก็โอ้ย เวลาลูกล้มลูกตายก็โอ้ย เป็นอยู่จังสี่โลกของเฮา แต่ว่าคนบางคนก็บ่เข็ดบ่หลาบ บ่จำบ่จือ เจ็บแล้วไม่จำ ก็ยังงมยังเศร้าเอาอยู่นั่น ยังเสาะแสวงหาสิ่งเหล่านี้อยู่ ว่านั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ยังตรัสไว้นะ อนะริยปริเยสนา การแสวงหาสิ่งที่จะต้องเกิดจะต้องแก่จะต้องเจ็บจะต้องป่วยจะต้องตาย เรียกว่าแสวงหา บ่ประเสริฐเพราะมันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดความกังวล แต่ถึงกระนั้นชาวโลกทั้งหลาย ก็ยัง พออกพอใจในสิ่งเหล่านี้อยู่ จะว่าคนสิ เจริญวิปัสสนาภาวนานั้น จังว่าคือกันกับเขาของโค เพราะว่าการเจริญวิปัสสนาภาวนานี่มันต้อง เบนจิตเบนใจออกจากภพจากชาติ บ่แม่นเบนเข้าสู่ภพบ่แม่นเบนเข้าสู่ชาติ บ่แม่นเบน จิตเบนใจเพื่อให้เกิดแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ขัดความรู้สึกของคนเป็นอย่างมาก คนจึงบ่ค่อยพออกพอใจประพฤติปฏิบัติ มันเป็นสิ่งที่ ทวนกระแสของโลก อย่างเผ็ดมันว่าซั่นเถาะ เป็นสิ่งที่ทวนกระแสของโลก เฮ็ดให้ชาวโลกทั้งหลายเนี่ย ลำบากลำบนคันสิเดินทางสายนี้ก็ดีเพราะมันขัดความรู้สึก ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น จิตมันเกลือกกลั้วกับกามคุณมาตลอด ในเมื่อมันเกลือกกลั้วกับกามคุณมาตลอดมันก็เลยพออกพอใจ ทุกข์ก็ยอม ทุกข์ก็ยอม แต่ความจริงก็บ่ปรารถนาทุกข์ แต่ว่าก็ยอม เพราะหยังเพราะจิต มันต้องการสิ่งนั้น เป็นอย่างจิตมันจะต้องการสิ่งนั้นเพราะมันอยู่นำกันมานานๆนั่น จนแยกบ่ออก บ่สามารถที่จะแยกออกว่า ความจริงอีหลีนั้นเป็นจังได ความสุขที่แท้จริงเนี่ยเป็นจังได บ่สามารถที่แยกแยะออกได้ว่าซั่นเนาะ ก็เลยตายบ่หลาบจักเทื่อ เห็นผัวตาย ก็คิดฮอดอยู่แรกๆก็นี่ อยู่ไปอยู่มาก็เศร้าคิดฮอด สังเกตเบิ่งไม่ออก บางคนเนาะวะ พูนอยู่ไกลๆช่วงผัวตายใหม่ๆนี่เข้าวัดดูดูคิดฮอด อยู่ไปอยู่มาห่างออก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  เศร้าคิดฮอดแล้วว่าซั่นเถาะ เศร้าโศก พอออกบางคนเมียตายก็เที่ยวเข้าตั้งแต่วัด ลูกตายก็เที่ยวเข้าตั้งแต่วัด บ่ทันได้ดล ห่างออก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  มีจัด เศร้าคิดฮอด เห็นใหม่มักหน้าบัดนี้เริ่มสู่ เริ่มผัวเก่าเริ่มเมียเก่ามัน เป็นจังสั่นกันหลาย จังว่าเอาความ แน่นอนในโลกของเฮานี่บ่ได้จักอย่าง บัดนี้วกเข้ามาหาการภาวนามัน ก็คือกัน บ่แน่นอนจักอย่าง กายก็บ่แน่นอนใจก็บ่แน่นอน เพราะรูปนามเนี่ยมันตกอยู่ใต้กฎของธรรมชาติ อนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ แต่ว่าคนเฮาก็หลงยึด หลงยึด ว่าเป็นของเจ้าของอย่างแท้จริง หลงยึดนะ ความจริงร่างกายของเฮามันเกิดมาเองของมันนะ เพราะอำนาจ แห่งเหตุ เหตุคือบุญกุศล ที่เฮาสั่งสมอบรมไว้นะ เหตุตัวนั้นเป็น ปัจจัยให้เฮาได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เพราะอาศัยเหตุตัวพุ่น เกิดมาแล้วมันก็แก่เองของมันเจ็บเองป่วยเองตายเองของมันนะธรรมดา สิ่งเหล่านี้นะ มันเป็นสัจธรรม ซึ่งชาวโลกทั้งหลาย คันบ่ ได้ฟังธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสรู้ แท่งตลอด ก็บ่ค่อยเข้าใจง่ายๆถึงแม้ว่าฟังได้ฟังได้ศึกษา ก็ยังบ่เข้าใจอยู่ก็มี ยังบ่เชื่ออยู่ก็มี